ความคืบหน้าล่าสุดคุณอุ๊บวิริยะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ มี เอฟ ซี บางคนหน้าด้านมาห้ามฉันไปกกอก งง มันเป็นเจ้าของกกอกหรือไง ฉันเป็นคนไทยและมีเงินไปไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยค่ะ กำลังจะจองตั๋วไป เขมราช เซอร์ไพรส์ครูชาไทยซะหน่อย ครูชาไทย ดันทักมากลับกรุงเทพพรุ่งนี้ครับ เงือบเลยเราฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยค่ะ อากาศเย็นแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี ขี้เรื้อนขาดยามั้งครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี มันแดกจุดๆๆเยอะนะ ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ รวยๆ ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่อุ๊บ รวยๆเฮงๆปังๆปีใหม่นะคะ รักและติดตามผลงานแม่พระของน้องหมาน้องแมวค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสงสัย เอฟ ซี มันคิดว่าเป็นเจ้าของประเทศ ทำชีวิตตัวเองให้ดี จะได้เกิดมาไม่เสียชาติเกิด พวกนี้น่ะเป็นคนมีสมองน้อย แต่อิจฉาริษยาแรง ถัดมานะครับบอกว่าไปเพชรก็ได้ค่ะพี่อุ๊บใกล้ๆไปรีวิวร้านอาหารในเพชรบุรี ไปช่วยให้ความบันเทิงกับคนไข้หมอปลาได้กุศลจิตแรงดีค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า หนูไม่ใช่ เอฟ ซี ของพวกมัน แต่หนูก็อยากห้ามไม่ให้พี่ไปนะ เสนียด ทินทรีนน่ะ เปล่าๆพี่ เก็บกำลังขานั้นเอาไว้ให้อาหารหมาดีกว่า พอทำมานะครับบอกว่า เอฟ ซี คิดทูดเหรอคะพี่อุ๊บ ถึงมาห้ามนั่นห้ามนี่คนอื่นเขาน่ะ เปิดกะลาแล้วมองโลกแห่งความเป็นจริง เอฟ ซี กะลาแลนด์ ถัดมานะครับบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่อุ๊บ ถัดมานะครับบอกว่าบ้านหมอปลาดีที่สุดค่ะพี่ ถัดมานะครับบอกว่าไม่ไปก็อย่าไปค่ะ ที่อื่นน่ะมีเยอะแยะค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี ไอ้ลิงสแหมมันบ้า อย่าได้สนใจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นคนไทยและมีเงินว่าสั้นน่ะ ถัดมานะครับบอกว่ามีเงินและต้องโง่ด้วยนะ ไม่งั้นเป็นแฟนคลับไอ้ลิงกับอีเน่าไม่ได้นะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า เอฟ ซี กาลาแลนด์ จะไปไหนก็ได้ เพราะนี่คือประเทศไทยที่แปลว่าอิสระ จะไปไหนได้ทุกที่ที่อยากไป ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะแม่ รวยๆเฮงๆค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า โนสนโนแคร์ สวยๆเลิศเลิศเชิดเชิดรวยๆไปได้ทุกที่ ให้ เอฟ ซี มม อกแตกตายความดันขึ้น ถัดมานะครับบอกว่าปีใหม่แล้วขอให้มีสุขภาพ ดีมากๆนะคะพี่อุ๊บถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่อุ๊บถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะพี่อุ๊บอยากไปไหนก็ไปได้ไม่ได้ขอเงินใครใช้นะคะถัดมานะครับบอกว่าต้องไปให้มันอกแตกตายเลยครับแม่ถัดมานะครับบอกว่าขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะพี่อุ๊บและพี่น้องทุกท่านอิสระเสรีทุกท่านค่ะถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่อุ๊บและ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีปีใหม่นะคะถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่อุ๊บ ติ่งสมองกรวงก็ประมาณนั้นแหละค่ะคนละระดับกับเราค่ะเชิดใส่จะไปไหนก็ได้นะกูมีเงินถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่อุ๊บครูชาไทยถัดมานะครับบอกว่าที่นี่ประเทศไทยมีตังไปไหนก็ได้เนาะพี่อุ๊บความคืบหน้าล่าสุดอลังการไม่เหลือเขาอดีตแทบจำไม่ได้รีสอร์ทผุดเต็มหน้าบ้านลุงพลสร้างพญานาคมหึมาเรียกทรัพย์ รายงานล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าการก่อสร้างรูปปั้นพญานาคปาริตะนคราชที่บ้านลุงพลอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหลังจากช่างมีการขึ้นโครงเหล็กพญานาคเรียบร้อยแล้วในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีลุงพลได้ให้ช่างทำงานยกเศียรองค์ปาริตะนคราชขึ้นประกอบเข้ากับส่วนของตัวพญานาค นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดใจว่าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นเวลาดีหลังจากขึ้นเศียรพญานาคแล้วก็จะทำการเทปูนทำพื้นบริเวณที่มีการสร้างพญานาค ไปจนติดกับถนนใหญ่ หลังจากช่างขึ้นรูปทำโครงเสร็จแล้วก็จะเป็นการปั้นพญานาค ขณะที่บริเวณกระท่อมไม้ไผ่ที่พักของยูทูบเบอร์จำนวน สิบเจ็ด หลังบริเวณหมู่บ้านยูทูบเบอร์สวนยางวิลเลจติดกับบ้านลุงพลยูทูบเบอร์ที่เข้ามาทำคอนเทนต์ได้มีการลงชื่อทุกคนและล้างมือทำความสะอาดสวมหน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย ครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วหรือหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดป่านฤมิตร ถ้ำมังกร ทองนั้นจังหวัดนครราชสีมาที่ได้เดินทางมาทำพิธี เปิดทิศทั้งสี่ทิศ บริเวณศาลที่สร้างพญานาคข้างบ้านลุงพล บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่า คนที่มีเครื่องหมายในการเป็นพญานาคมาก่อน พอมาเป็นมนุษย์แล้วนึกได้หมายจำว่าตนเคยมีความเกี่ยวข้องกับพญานาคมีบุญบารมีมีคุณความดีจึงสร้างพญานาคเป็นเครื่องบูชาเป็นที่ระลึก ให้กับญาติโยมได้รับรู้และระลึกด้วย ประเด็นที่ลุงพลเคยเป็นพญานาคมาก่อนหรือไม่ถึงมาสร้างศาลพญานาคหลวงพ่อรวยบอกว่าตามความเชื่อของคนโบราณคนที่สร้างรูปปั้นพญานาคหรือศาลพญานาคมักจะเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคอยู่แล้วเผ่าพันธุ์พญานาคก็จะทำเครื่องระลึกว่าในชาติหนึ่งเราก็เคยเป็นพญานาคมาก่อนเหมือนการบูชาบรรพบุรุษก่อนที่เรานั้นจะเกิดมาเป็นมนุษย์ คนใกล้ตัวลุงพลเคยบอกว่าลุงพลเคยนิมิตเห็นพญานาคเท่าที่ตนนั้นเพ่งพิจารณาดูแล้วเห็นว่าดวงตาลุงพลมีตาพญานาคแฝงอยู่ พิจารณาดูแล้วน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพญานาคไม่ไกลจากชาติเกิดในปัจจุบันนี้ส่วนขุมทรัพย์ของแผ่นดินมีอยู่หลายที่ต้องดูว่ามีใครมีดวงชะตาค้ำจุนบ้านเมืองบ้างเช่นดวงของนายกรัฐมนตรีดวงของรัฐมนตรีแต่ละคนก็มีขุมทรัพย์อยู่ในทิศต่างๆที่จะมาเกื้อกูลค้ำจุนบ้านเมืองได้ในการบริหารบ้านเมืองตามที่ตนนั้นไปดูบริเวณบ้านลุงพล สิ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของแผ่นดิน เพราะบริเวณจุดสร้างพญานาคด้านหลังเป็นภูเขามีคลองติดกับรูปปั้นพญานาคถือว่าสร้างได้ถูกหลัก ลักษณะดีฉากด้านหลังเป็นภูเขา เป็นแถวเป็นแนวที่ดูดีตรงกับลักษณะขุมทรัพย์เมืองนาคา ผู้ปฏิบัติธรรมในถ้ำในป่าเขาการบำเพ็ญของนักบวชในแต่ละคนจะมีพญานาคมาคอยดูแล ปกปักรักษาและส่วนหนึ่งก็จะมาฟังธรรม อีกส่วนมารองรับส่วนบุญที่คนบำเพ็ญปฏิบัติตามโบราณกาลตามศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายตนเคยนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่ในถ้ำก็เคยเจอ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายโนบิที่ชื่อว่าโนบิตะโรเยอร์ซึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับวันนี้เรามาทบทวนคำแถลงของท่านผบตรอีกสักครั้งก่อนสิ้นปีใครลืมแต่เชื่อว่าคนร้ายไม่ลืมแน่ๆเพราะต้องนอนเครียดอีกนานอีกโพสต์หนึ่งที่น่าสนใจของทนายโนบินะครับได้โพสต์ไว้ว่า กว่าจะได้ข้อสรุป สิบหก นาทีตำรวจทำงานอย่างหนักและรอบคอบมากคดีนี้ไม่ได้ยากในการสอบสวนสืบสวนแต่ยากที่คนร้ายทำลายพยานหลักฐานได้เก่งและมีคนช่วยเหลือปกปิดช่วยกันเพื่อไม่ให้ทราบตัวคนร้ายการที่ตำรวจยังไม่จับไม่ใช่ไม่ทราบตัวคนทำแต่รอหลักฐานบางอย่างที่จะทำให้คนร้ายดิ้นไม่หลุด รอแค่เหยื่อจะติดกับกับดักวางไว้เมื่อใดอย่าลืมว่าหมายจับออกได้ตลอดเวลาและคดีมีอายุความ ยี่สิบ ปีสำนวนทำเสร็จ พร้อมเสิร์ฟแล้วรอแค่วัตถุดิบที่รอเวลา อย่าเพิ่งดีใจว่าตำรวจจะหยุดพักคดีหลังปีใหม่ได้หนาวเหน็บอีกครั้งแน่นอนกกอกปลพยากรณ์อากาศแจ้งมาว่าภาคอีสานอากาศจะเย็นลงถึงสิบองศาเซลเซียสแฮ่ทนายโนบิเป็นคนตลก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเบื่อการทำงานปล่อยให้คนร้ายลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ผู้สูญเสียไล่ฟ้อง ที่แฟนคลับทนไม่ได้ ไปถามมันตรงๆก็ไม่มีคำตอบเลยตอบว่ามีที่ไหนผู้สูญเสียไม่อยากได้คนร้ายตำรวจก็ทำงานช้าปล่อยให้ผู้สูญเสียฮึกเหิม ได้ใจฟ้องคนที่ว่าฝ่ายตำรวจก็เงียบน่าจะทำอะไรสักอย่างมีอะไร วันแล้ววันเล่าเกือบจะได้ปีหนึ่งแล้วไม่ค่อยมีความคืบหน้าเลย คนถัดมานะครับบอกว่า อยากให้จับเร็วๆเลยค่ะ เราน่ะรอที่จะสมน้ำหน้า มันอยู่ค่ะพยองทะเยอทะยานดีนักจากคนที่น่าสงสารตอนนี้กลับกลายเป็นหน้ากระทืบอะค่ะลืมกำพืชตัวเองคนที่ให้ชีวิตใหม่กับพวกมันกรรมตามสนองเร็ววันเร็วคืนเธอค่ะสาธุถัดมานะครับบอกว่าคนอื่นอยากให้จับคนร้ายได้ไวๆนอกจากญาติน้องเองน่ะอยากให้เรื่องเงียบไปเองไม่เดือดไม่ร้อนรวยกันทั่วหน้าล่ะถัดมานะครับบอกว่ารอรอค่ะอยากเห็นหน้าคนร้ายแล้วขอให้ตำรวจจับให้ได้เร็วเป็นกำลังใจให้ตำรวจและทนายโนบิด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่า อยากให้จับคนร้ายได้เร็วๆค่ะ รอดูอยู่ทุกวันถัดมานะครับบอกว่า รอดูว่าเมื่อไหร่จะได้ตัวคนร้ายตำรวจและคุณทนายสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเราสงสารเพราะความใสซื่อคนทั้งสองคน แต่ตอนนี้น่ะเกลียดมากเกลียดความตอแหลความหลอกลวง คนลวงโลกถึงวันนั้นน่ะอยากจะรู้ว่า เอฟ ซี ที่รักนักรักหนาน่ะจะออกมาปกป้องมันกันอยู่บ้างไหมคนถัดมานะครับบอกว่าทนายคะเรื่องนี้น่ะมันร้ายกว่าโควิดนะเพราะคนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะเรียนคุณตำรวจโปรดจับสักทีค่ะอีฉันไม่ได้ดูหนังดูละครมา เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะคะ